กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวศิรัตคือเก่าทุกคนเลย มื้อนี้บ่าวศิรัตก็มาเนาะหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งจักหมู่บ้านหยังเนาะ บ่าวศิรัตก็บ่ฮู้เพิ่นบ่ได้ติดป้ายใส่ทุกคนเลยเอาว่าจังซี่ซะเนาะ มามื้อนี้ก็คือหลักๆก็คือมาหาสาวโสดนั่นแหละเนาะทุกคน เพิ่นก็อยากเปิดใจเพิ่นว่าพ่อแม่เพิ่นอยากได้ลูกเขยเนาะประมาณนี้แหละ ทางบ่าวศิรัตก็สิมาถ่ายเพิ่นเนาะ แต่ว่าสาวโสดคนนี้เนาะรูปร่างหน้าตาจะเป็นแนวใดเนาะดีมีแต่ ทางบ่าวศิรัตนี่เนาะจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC หมดสุผู้สุคนนี่แหละเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก็ ถ่ายทำหรือว่าสัมภาษณ์เนาะเพิ่นอยากได้หนุ่มอายุหลายปานใดเนาะอย่างเช่นพ่อฮ้างพ่อหม้ายนี่เพิ่นจะรับโอ้ลมนำได้บ่หรือว่าแนวใดก็สิเข้าไปถามเกี่ยวกับตัวน้องเพิ่นนำนั่นแหละทุกคนเนาะไปเดี๋ยวเป็นจั่งใดก็เข้าไปหาทางสาวโสดหน้าใหม่ของเราเลยทุกคนสบายดี
โดยสบายดี
มาหาสาวโสดทุกคนมื้อนี้ก็ถือว่าอันนี้เป็นเรือนของเจ้าเองบ่
บ่แม่นของหมู่
เรือนหมู่บ่
โดย
เจ้ามาเล่นนำหมู่บ่มื้อนี้
โดย
อ๋อปกติก็มานี่บ่
กะมาบางมื้อเฉพาะมื้อว่าง
โดย จั่งใดก็อยากให้น้องเนาะแนะนำตัวจักหน่อยน้องมีชื่อว่าแนวใดเนาะ
ชื่อน้ำฝน
ชื่อน้ำฝน
โดย
ไปทางใดคือพ้อแต่คนชื่อน้ำฝนเนาะบัดนี้ น้องน้ำฝนอายุจักปีแหละ
18สิเข้า19
18สิเข้า19อีกจักมื้อน้องหล่าจึงเต็ม19
ประมาณอีกเดือน 10เดือน 10
ประมาณนี้เนาะถือว่าเต็ม19เนาะ
โดย
แต่ว่าน้องนี่ยังเรียนอยู่บ่ทุกมื้อนี้
ออกแล้ว
ออกแล้ว
โดย
โอ้น้องเรียนฮอดไส
เรียนฮอดห้อง ม.4
ห้อง ม.4 เลยออกบ่
แม่น
ออกโรงเรียนมานี่ได้จักปีแล้ว
ออกโรงเรียนมานี่ได้ 3-4 ปีแล้ว
3-4 ปีแล้วเป็นหยังน้องหล่าคือบ่เรียนให้จบ
โดย
ม.7
พ่อแม่บ่มีเงินส่งเรียนต่อ
อ๋อก็เลยสู้มาได้แค่ ม.4 แม่นบ่
โดย
แต่เป็นจั่งใดตอนนี้คือน้องนี่ มีผู้บ่าวแล้วบ่ตอนนี้
ยัง
โสดบ่
โดย
เออเคยลมผู้บ่าวอยู่บ่ที่ผ่านมา
เคยลมแต่ว่าไปบ่รอด
เคยลมแต่ไปบ่รอด
โดย
<laughs> เป็นใดน้องหล่าไปบ่รอดอะลองเว้าให้ฟังแหน่จักหน่อย
ลมกันแล้วก็เขาก็มิดๆหายๆไปเลยก็บ่วนนำเขา
คือเพิ่นเขาเงียบไปก็ช่างเขาเนาะ
โดย
มันเพราะว่าเราก็แค่ลมกันซื่อๆเนาะ
โดย
ลมคนในบ้านเดียวกันนี่บ่
บ่
ลมคนต่างไกลบ่
คน ทางไกล
แต่ว่าเป็นคนลาวคือกันบ่
โดย
แต่ว่าทุกมื้อนี้บ่มีไผมาลมบ่ตอนนี้
บ่มีเลย
โสดสนิท
โดย
<laughs> และถ้าหากว่าน้องนี่เนาะมาเปิดคลิปจั่งซี้ถ้าหากว่ามีหนุ่มๆสนใจน้องนี่ น้องนี่จะคุยกับคนทางใดบ่
คุยกับไทยก็ได้ ลาวก็ได้ ได้หมด
รวมๆก็คือได้หมดเนาะ
โดย
บ่ว่าสิอยู่ไทยอยู่ลาวหรือว่าบ้านใดประเทศใดเนาะ
โดย
ประมาณนี้ทุกคนก็คือสามารถร่วมได้ และน้องนี่อยากคุยกับหนุ่มๆนี่อายุหลายปานใด
ประมาณ30-40ขึ้นก็ได้ บ่เกี่ยง
30-40 ขึ้นบ่เกี่ยงเนาะ
โดย
แต่ถ้าหากว่าเนาะบางคนเนาะอาจจะมีครอบครัวมาก่อนหรือว่าอาจจะมีลูกติดนี่ทางน้องนี่จะคุยกับเพิ่นได้บ่
ได้
คุยได้บ่ติว่าเพิ่นมีลูกมีหยังบ่
โดย บ่ติ
บ่ติเนาะแต่น้องนี่เคยบ่เคยมีครอบครัวมาก่อนบ่
โดย บ่เคย
บ่เคยเนาะ
โดย
แต่ก็บ่เกี่ยงเพิ่นว่าเพิ่นจะอายุหลายหรือว่าเคยมีครอบครัวมาก่อนเนาะ
โดย
และน้องนี่ทางน้องนี่คิดว่าตัวเองนี่มักผู้ชายแบบใด
ผู้ชายแบบใดก็ได้
แบบใดก็ได้บ่
โดย
แบบบ่ดีเด้น้องหล้ามักได้บ่
บ่ดีบ่
โดย
อันนี้ก็บ่ปานใด
<laughs> เอาง่ายๆก็คือรวมๆเนาะเว้ารวมๆก็คือน้องนี่ต้องมาคุยกันก่อนเนาะ
โดย
คือน้องนี่ก็ต้องระบุบ่ได้ว่ามักแบบนั้นแบบนี้เนาะ
โดย
ก็แล้วแต่เนื้อคู่เราน้องหล้าเนาะ
โดย
และมีส่วนใดส่วนหนึ่งบ่ที่บ่มักที่ผู้ชายเขาเจ้าเป็นทุกมื้อนี้
ก็บ่มี
บ่มีแม่นบ่แสดงว่าทางน้องนี่ยังบ่รู้ว่าในจุดที่มักบ่มักเนาะ
โดย
ก็ถ้าหากว่ามีหนุ่มๆสนใจก็ลองคุยกันน้องหล้าเนาะ
โดย
โดยคุยกันเบิ่งถ้าหากว่าคุยแล้วบ่มักตัวนี้หรือมักตัวนี้ก็ค่อยบอกกันทีหลังเนาะ
โดย
ให้คุยเป็นการส่วนตัวดีกว่าและถ้าหากว่าน้องนี่มาเปิดคลิปจั่งซี้ถ้าว่าก็มีคนนี่มักฮักน้องอีหลีอยากได้น้องไปเป็นลูกเป็นเมียนี่น้องก็พร้อมอยู่บ่
ทางนี้ก็ลมกันไปก่อน
ลมกันไปก่อนกะว่าจะใช้เวลาลมนี่ยาวปานใดน้องหล้าโดนปานใด
โดย ก็กะได้ก็4-5 เดือนก็โอเคแล้ว พอรู้ใจกัน
โดยก็คุยกันไปเพื่อแบบว่าศึกษาเบิ่งกันเนาะ
โดย
ว่าคนสองคนนี่จะเป็นแนวใดเนาะนิสัยใจคอ
โดย
แต่หากว่าคุยกันแล้วแบบจั่งใดถูกต้องอันนี้ก็คือพร้อมเป็นลูกเป็นเมียแม่นบ่
โดย
และถ้าหากว่ามื้อนั้นมาเนาะหรือว่ามีมื้อนั้นอีหลี
โดย
ในทางน้องนี่จั่งใดไปอยู่เรือนตัวเองบ่หรือว่าออกเรือนก็ได้
ออกเรือนก็ได้
ออกเรือนก็ได้แม่นบ่
แม่น
อ๋อออกเรือนก็ได้แล้วไผเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่น้องบัดนี้
พ่อแม่ส่วนหลายเลาขึ้นเมืออยู่บ้านนำอา เขาบ่อยู่เรือน
อ๋อ แล้วทุกมื้อน้องอยู่กับไผซะ
อยู่กับพ่อเฒ่าแล้วก็น้าสาวแล้วก็แม่เฒ่า
เจ้ามีเอื้อยน้องบ่
มีน้องสองคน
เจ้าเป็นผู้กกบ่
โดย
อ๋อมีน้องสองคน
โดย
ตอนนี้น้องอยู่นำเจ้าบ่หรือว่าอยู่นำพ่อนำแม่
อยู่นำพ่อนำแม่
อ๋อแต่ว่าทุกมื้อนี้พ่อบ่อยู่เรือนแล้ว
แม่น
เพิ่นเมือบ้านเพิ่นเองบ่
โดย
แต่ว่าบ้านตัวนี้นี่เป็นบ้านทางญาติทางใดซะ
เป็นบ้านทางแม่
บ้านทางแม่อ๋อ
โดย
ແລ້ວໃນເຮືອນຊານນ້ອງເດ້ ທຸກປັດຈຸບັນນີ້ໄດ້ເຮັດວຽກເຮັດງານຫຍັງຢູ່ບໍ່?
ເຮັດວຽກຊ່ອຍແມ່ເຖົ້າ ขายข้าวเปียกช่วยแม่เฒ่า
ຂາຍເຂົ້າປຽກບໍ?
ໂດຍ
ເປັນຮ້ານຕົວເອງບໍ່?
ຮ້ານຂອງແມ່ເຖົ້າ
ຮ້ານຂອງແມ່ເຖົ້າ. ອໍ ກໍຄືແມ່ເຖົ້ານີ້ເປັນຜູ້ຈັດການເນາະ ເປີດການຂາຍ ແຕ່ວ່າທາງນ້ອງນີ້ເປັນມືເປັນຫຍັງໃຫ້ເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ເປັນໃດການຄ້າຂາຍດີບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ກະຂາຍດີບາງມື້.
ເປັນບາງມື້ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ກະເອົາງ່າຍໆຄືແລ້ວແຕ່ລູກຄ້າເພິ່ນຈະມາກິນເນາະ.
ໂດຍ.
ແລະທາງແມ່ເຖົ້າເພິ່ນກະໃຫ້ເງິນຢູ່ບໍ່ ເວລາເພິ່ນຂາຍມາ?
ເພິ່ນກະໃຫ້ສະເພາະຍາມຈຳເປັນ.
ອໍ ເອົາງ່າຍໆຄືເນາະ ສົມມຸດວ່າເຮົາໄປນຳນີ້ ເຮົາເດືອດຮ້ອນມານີ້ ເຮົາກະເພິ່ງພາເພິ່ນໄດ້ເນາະ.
ໄດ້.
ແລະເງິນໃຊ້ນ້ອງທຸກມື້ນີ້ ນ້ອງຫາມາຈາກໃສ?
ໄດ້ຈາກແມ່ເຖົ້າຊ່ອຍລາວ ແລະລາວກະແບ່ງໃຫ້ໃຊ້.
ອໍ ກໍຄືແບ່ງໃຫ້ໃຊ້ແດ່ ຖ້າເກີດວ່າມີເຫດຈຳເປັນດ່ວນກະຊ່ອຍເພິ່ນຊ່ອຍໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແລະທາງພໍ່ທາງແມ່ນ້ອງເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຝາກເງິນມາໃຫ້ໃຊ້ບໍ່?
ລາວກໍຝາກ.
ຝາກຢູ່ແມ່ນບໍ່?
ຝາກ ແຕ່ຝາກທາງແມ່ເຖົ້າ.
ອໍ ເອົາງ່າຍໆຄືເນາະ ເພິ່ນຝາກເງິນມາໃຫ້ທາງແມ່ເຖົ້າ ເລີຍແຕ່ຫາກວ່າທາງນ້ອງນີ້ເນາະ ຢາກໃຊ້ເງິນ ຫຼືວ່າເກີດວ່າມີເລື່ອງຕ້ອງໃຊ້ເງິນ ກໍຂໍນຳແມ່ເຖົ້າຈັ່ງຊີ້ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ແຕ່ສຳລັບນ້ອງໂອເຄຢູ່ບໍ່ກັບເລື່ອງນີ້?
ໂອເຄ.
ໂອເຄເນາະ. ໂດຍ. ເພາະວ່າຈັ່ງໃດເຮົາກໍໄດ້ໃຊ້ຄືເກົ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍເປັນຫ່ວງແຫຼະນ້ອງຫຼ້າ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ.
ໂດຍ.
ເປັນຫ່ວງຢ້ານນ້ອງນີ້ຟຸມເຟືອຍ. ເລື່ອງຟຸມເຟືອຍນ້ອງນີ້ໄດ້ໄປຫຼິ້ນໄປທ່ຽວຢູ່ບໍ່?
ກະໄປສະເພາະບາງມື້ ມື້ໃດວ່າງກະໄປ.
ໄປຫຼິ້ນໃສ? ໄປຫຼິ້ນແບບຕາມຮ້ານບໍ່ ຫຼືວ່າໄປຫຼິ້ນເຮືອນໝູ່ເຮືອນຄູ່?
ໄປຫຼິ້ນເຮືອນໝູ່ເຮືອນຄູ່ແບບນີ້ແຫຼະ.
ກໍຄືແບບນີ້ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ແລ້ວມາ ນ້ອງມາແບບຊີ້ນີ້ ໃຜຊ່ອຍແມ່ເຖົ້າ?
ລາວຂາຍແລ້ວແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນແຫຼະ.
ຂາຍຕອນເຊົ້າບໍ່?
ແມ່ນ.
ເປີດຈັກໂມງຮອດຈັກໂມງນ້ອງຫຼ້າ?
ເປີດຕັ້ງແຕ່ລາວເປີດ 5 ໂມງ.
5 ໂມງເຊົ້າ.
ແມ່ນ.
ຮອດໃສ?
ຖ້າຂາຍເບິດເລັວສຸດກະ 8 ໂມງ 9 ໂມງ.
ກໍຄືຂາຍມີກຳນົດໝົດກໍຄືໝົດແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ ເຂົ້າໃຈ ເຂົ້າໃຈແລ້ວ ກໍຄືຖ້າຫາກວ່າລູກຄ້າມາຫຼາຍກໍເບິດໄວ ກໍຄືໄດ້ປິດໄວເນາະ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າໃຈແລ້ວບັດນີ້ເນາະ ແຕ່ສຳລັບນ້ອງນີ້ຊະ ບໍ່ຢາກມີກິດຈະການເປັນຂອງຕົວເອງແດ່ບໍ່?
ກະຄິດຢາກມີຢູ່ ແຕ່ວ່າເງິນທຶນບໍ່ພໍ.
ນ້ອງຢາກມີຫຍັງເປັນກິດຈະການນີ້?
ຢາກມີກິດຈະການທຸລະກິດເປັນຂອງຕົວເອງ.
ທຸລະກິດຫຍັງນ້ອງຫຼ້າ ບອກໄດ້ບໍ່?
ບອກໄດ້ ຂາຍເຄື່ອງ ຂາຍເຄື່ອງອອນລາຍ ຂາຍເສື້ອຜ້າ.
ນ້ອງມັກທາງອອນລາຍບໍ່?
ແມ່ນ.
ເປັນຈັ່ງໃດຄືວ່າມັກທາງອອນລາຍນ້ອງຫຼ້າ?
ນ້ອງເຫັນເຂົາຂາຍເຄື່ອງອອນລາຍ ແລ້ວກະຄວາມຝັນຕົວເອງກະເປັນແນວນັ້ນແດ່ ແລ້ວກະຢາກຂາຍແດ່ ແຕ່ວ່າເงิນທຶນພໍ່ແມ່ໃຫ້ບໍ່ພໍ ກະເລີຍເກັບໆໂຮມໆໄປກ່ອນ.
ມັກໃນການອອນລາຍ ຕອນນີ້ກໍຄືມີຢູ່ບໍ່ເງິນເກັບຕອນນີ້?
ກະມີຢູ່ແດ່.
ມີຢູ່ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ພໍທີ່ຈະລົງທຶນຂາຍເຄື່ອງອອນລາຍແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ການລົງທຶນມາຂາຍເຄື່ອງອອນລາຍນີ້ໃຊ້ງົບຫຼາຍບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ກະຫຼາຍພໍສົມຄວນ.
ຄ່າວໆໄດ້ບໍ່? ປະມານເທົ່າໃດ?
ປະມານ 8-9 ລ້ານພຸ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ เครื่องออนไลน์ที่น้องสิมาขายนี่เกี่ยวกับตัวใดน้องหล้า เสื้อผ้านี่แม่นบ่หรือว่าหยัง
เกี่ยวกับเสื้อผ้า เครื่องใช้ ครีม
เสื้อผ้า ก็ไปตามคนนิยมเนาะ
โดย
คือครีมนี่ก็สาวๆเนาะ <laughs> เสื้อผ้านี่ก็วัยรุ่นๆนี่ก็เนาะ
โดย โดย
แต่ว่าตอนนี้ก็อยากเฮ็ดตัวนี้ความฝันมีอย่างเดียวนี่บ่
แม่น ความฝันมีอย่างเดียว แล้วก็อีกความฝันหนึ่งก็คืออยากดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุด
อ๋อ ถ้าหากว่าน้องเนาะประสบผลความสำเร็จทางด้านนี้ก็คือสิดูแลเพิ่นได้ดีน้องหล้า
โดย
ก็จั่งใดก็สู้ๆแต่ว่าตอนนี้ได้เฮ็ดอยู่บ่เครื่องออนไลน์ยังแม่นบ่
ยัง
ยังเนาะแต่ว่าต้องไปเรียนก่อนบ่หรือว่าแนวใด
โดย บ่ได้เรียน ตัวนี้ก็น้าสาวเฮ็ดนำน้าสาวไปก่อน น้าสาวพาเฮ็ดแล้วก็เรียนเฮ็ดนำเลาไปก่อน
น้าสาวเพิ่นก็ขายบ่
เพิ่นขาย เพิ่นเฮ็ดเวียกไปนำขายไปนำ
เห็นน้าสาวขายเห็นอาจจะเห็นรายได้เพิ่นหรือว่าแนวใดเนาะก็อยากเฮ็ดนำแล้วก็ความฝันน้องแหน่เนาะ
โดย
แล้วน้องบ่อยากไปหาเงินแบบอยู่ทางไกลแหน่บ่
คิดอยู่ คิดอยากไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยอยู่ แต่ว่าพ่อแม่ยังบ่สะดวกเฮ็ดพาสปอร์ตให้ เงินเลายังบ่พอ
อ๋อถือว่าทางน้องนี่ก็ยังเฮ็ดหยังก็ยังมีปัญหาทางด้านการเงินเนาะ
โดย
ครอบครัวน้องนี่เป็นใดน้องหล้าคือว่ามีปัญหาทางด้านการเงินนี่
เขาช่วงหนึ่งก็เคยพอมีพอกินแหน่ เฮิงๆไปก็ครอบครัวมันแบบ เขาบ่ค่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แล้วก็เวียกงานเขาตกงาน แล้วก็บ่ค่อยมีเวียกเฮ็ด ก็เลยค่อยค่อยประหยัดกัน
ก็คือถ้ามีเวียกมีงานก็พอกินพอใช้เนาะ
โดย
แต่พอบ่มีเวียกมีงานก็คือว่าหั้นแหละน้องหล้าเนาะเพราะว่าเรานี่เอาแรงแลกเงินเนาะ
โดย โดย
ก็เข้าใจตัวนี้ก็แต่ว่าเพิ่นมาอยู่บ้านเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังบ่ซะ
เลาเมือขึ้นบ้านก็ไปเฝ้าเรือนให้อา เพราะว่าอาเลาขึ้นเมือไทย เมือเยี่ยมลูกเลา
ไปเผาไปอยู่เรือนเพิ่นบ่ว่าบ่มีคนอยู่เนาะ
แม่น
โดย ก็คือเนาะว่าง่ายๆก็คือถ้าบ่ได้เฮ็ดเกี่ยวกับเครื่องออนไลน์เนาะอันนี้ก็เว้าเรื่องงบน้องหล้าเนาะ
โดย
ถ้างบฮอดก็คือได้เฮ็ดเนาะ
แม่น
แต่น้องคิดว่าสิรุ่งบ่งานตัวนี้
งานตัวนี้ก็ยังค่อยค่อยเฮ็ดค่อยค่อยไป ถ้ามันรุ่งขึ้นก็ขยายมันขึ้น
ก็คือว่านับเริ่มต้นจากศูนย์น้องหล้าเนาะว่าง่ายๆก็เนาะ
โดย
แรกๆเราอาจโปรโมตใหม่อาจจะบ่ค่อยมีลูกค้าปานใดเนาะ
โดย
ถ้าเรามาเปิดคือขยายแบบขยายตลาดน้องหล้าเนาะ หมั่นโพสต์หมั่นหยังหมั่นแชร์หมั่นหยัง ก็สิรู้ผลเองแหละว่าจะได้หรือบ่ได้น้องหล้าเนาะเพราะว่าเห็นหลายๆคนเฮ็ดมานี่ได้เกือบได้ทุกคนว่าง่ายๆก็เนาะ
โดย แม่น
แต่ว่าเราก็ขึ้นอยู่กับตัวเองว่าเรานี่สิมีความมุ่งมั่นพอบ่เท่านั้นแหละ
แม่น
ก็จั่งใดก็สู้ให้น้องนี่พบพ้อความฝันเนาะ
โดย
และถ้าหากว่าเนาะสมมุติว่า หนุ่มๆหรือว่าผู้บ่าวเห็นคลิปนี้แล้วเห็นความมุ่งมั่นของน้องนี่ คิดมักรักน้องแต่อยากมาเบิ่งน้องอยู่เรือนอยู่ชานก่อนนี่สิให้เพิ่นมาอยู่บ่
ได้
มาได้เนาะ
โดยมาได้
มาเยี่ยมมายามมาเบิ่งความเป็นจริงเนาะ
โดย
ว่าตัวน้องนี่เป็นคนแนวใดเนาะแล้วก็เรือนชานน้องนี่อยู่ไสเป็นแนวใดเนาะ
โดย
หรือว่าจั่งค่อยมาโอ้ลมกันก่อน
โดย
อืมๆๆ แต่ทางน้องนี่ <laughs> มื้อนี้นี่สิไปไสอีกบ่มื้อนี้นะ
บ่ได้ไปไส มีแต่มาดิ้นนำหมู่อยู่เรือน
ปกติมาแต่อยู่นี่แม่นบ่
แม่น
อ๋อ อืม แต่ทางพ่อทางแม่น้องขออนุญาตถามเนาะเพิ่นอายุหลายปานใดแล้วตอนนี้
แม่อายุ 35 พ่ออายุ 57
อ๋อ ถือว่าทางพ่อนี่เพิ่นก็อายุหลายพอสมควรเนาะ
โดย
แล้วเพิ่นรู้อยู่บ่ว่าน้องออกมาเปิดคลิปในมื้อนี้
รู้ เพราะว่าแจ้งเพิ่นไว้ก่อนแล้ว เพิ่นอนุญาต
อ๋อ ก็คือแจ้งไปแล้วถูกต้องเนาะบ่ได้ลักเปิดมาลักถ่ายเนาะ
โดย โดย
โดยๆก็โอเคเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังแม่นบ่
โดย
เพิ่นก็อนุญาตหรือว่าเพิ่นก็อยากได้ลูกเขยบ่
เรื่องนี้ก็
<laughs>
ถามตลอด
เพิ่นถามตลอดบ่
แม่น
เพิ่นถามว่าบ่ได้สิหาลูกเขยให้เพิ่นจั่งซี้บ่
โดย
เออ <laughs> แต่น้องนี่พร้อมคือพร้อมเนาะมื้อนี้เนาะแม่นบ่
โดย
พร้อมที่จะคุยกับไผสักคนหนึ่งเนาะ
โดย
ศึกษาเพื่อที่จะมาเป็นลูกเขยให้แม่
โดย
เออ <laughs> ก็หวังว่าแต่ว่าทางบ่าวรัฐเบิ่งน้องนี่ก็คือสิมีหนุ่มๆหลายคนอยู่ดอก เพราะว่าน้องนี่มีความมุ่งมั่นเนาะมีความตั้งใจแล้วก็มีความฝันตัวเองที่จะเฮ็ดเป็นอาชีพของตัวเองเนาะ
โดย
แต่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ได้สู่เฮ็ด
บ่ได้สู้เฮ็ดเป็นใดน้องหล่าคือบ่ได้สู้เฮ็ด
เขาเคยเฮ็ดนาแต่ว่าช่วงหนึ่งแบบมันเฮ็ดไปได้บ่ดีแล้วก็เลยเขาก็อย่าเฮ็ดเลย
อืมแต่ข้าวกินเฮ็ดได้ทุกมื้อนี้
ข้าวกินก็เอานำน้าสาวน้าบ่าว เอานำเอื้อยไผยัง
เพิ่นเฮ็ดนาบ่เพิ่นน่ะ
แม่น แต่ว่าเฮ็ดนาทางไกล
อ๋อ เฮ็ดนาทางไกล
แม่นโดนๆเขามาเยี่ยมเทื่อก็เอามาฝากแหน่
แต่ แบบเป็นของฝากของต้อนเนาะตอนนี้บ่ได้เฮ็ดนาเพิ่นก็เข้ามาฝากแต่ว่าสำหรับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาตะกร้าน้องนี่มีบ่ตอนนี้
โดย บ่มี
บ่มีบ่
โดย
แต่ถ้าว่าอยากเฮ็ดไร่นาต้องซื้อแม่นบ่
แม่น
อืม อ้าวก็คือทางน้องนี่ก็ค่อนข้างตอนนี้นะแต่ว่าข้าวน้ำกินของน้องนี่มีตลอดบ่หรือว่าแนวใด
ก็มีบางเทื่อ
มีบางเทื่อบ่
โดย
นอกจากได้จากป้าน้าอาแล้วมีอีกบ่บ่อนที่เพิ่นเข้ามาช่วยนะ
ก็บ่มี
บ่มีมีแต่ทางญาติทางนี้แม่นบ่
แม่น มีแต่ทางพี่น้อง
แล้วน้องก็ได้หาเงินซื้ออยู่บ่
ก็หาช่วยเขา
อืมอ้าวง่ายๆคือกินอยู่นำกันน้องหล่ะเนาะ
โดย
ปูสิปูซาวก็ค่อยว่ากันเนาะ
โดย
ถึงเราบ่หาเงินซื้อแต่ว่าเราก็ช่วยเวียกช่วยงานเพิ่นเนาะ
โดย
อ่ะจั่งใดก็มีแต่ให้น้องเนาะพบพ้อเนื้อคู่ไวๆ
โดย
หาลูกได้ลูกเขยให้แม่ไวๆเนาะ
โดย
<laughs> ก็สิได้กันพากันมาสร้างมาสาเนาะหรือว่าหาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่น้องหล่ะเนาะ
โดย
คือน้องว่าหั้นแหละน้องนี่อยู่ไสก็ได้ถ้าหากว่าได้สร้างครอบครัวเนาะ
โดย
ถ้าเพิ่นสะดวกจากมาอยู่ลาวบรรยากาศอยู่ลาวเราก็มาได้เนาะ
โดย
หรือว่าเพิ่นบ่สะดวกอาจจะมีเวียกมีงานไปอยู่บ้านเพิ่น ต่างบ้านต่างเมืองต่างแขวงต่างประเทศก็ค่อยว่ากันน้องหล้าเนาะแต่สำหรับน้องคือออกเรือนได้
โดย ได้
โดยโอเค นี่ก็ทางบ่าวแชทมามื้อนี้ก็อากาศร้อนแรงทุกคนเลย ทางน้องก็เบิ่งนี่คือสิร้อนหรือบ่ร้อนตอนนี้
กะพออยู่ได้
<laughs>
มันชินแล้ว
ชินแล้วแม่นบ่
แม่น
เออ จั่งใดก็บ่รบกวนน้องหลายแล้วแหละก็สิได้ขอตัวก่อนเนาะก็ไว้พบพ้อกันในมื้อหน้าเผื่อมีข่าวสารดีๆก็สิมาอัปเดตให้
โดย โดย
ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่สู่สุคนเนาะเข้าเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หรือว่าเอ็นหนุ่มๆผู้ใดสนใจก็สามารถทักเฟซทัก LINE ให้ มี LINE บ่
มี
ทักเฟซทัก LINE มาได้ก็คุยเป็นการส่วนตัวเนาะถ้าอยากรู้เรื่องราวน้องหลายกว่านี้ก็มื้อนี้ก็สิได้ขอตัวกลับก่อนน้องหล่ะเนาะโดยก็สบายดีน้องหล่ะ
โดย โดย สบายดี